สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม สวัสดียามบ่ายครับ ทักทายกันในช่วงบ่ายๆนะครับผม เช้านี้นะครับ เช้านี้ได้มาสี่ชิ้นนะครับ สี่องค์นะครับ เป็นสมเด็จสามนะครับ แล้วก็ปิดตาองค์หนึ่งนะฮะ ปิดตาไม่ทราบที่ครับ ก็ราคาแบ่งปันเช่นเคยครับ เอฟ ซี เอาไวๆเนาะนะครับเอาไวๆจัดไปเบาๆนะครับ แบ่งปันนะครับ เอฟ ซี ราคาแบ่งปัน อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์สวยดีครับ ชมดูนะครับราคาแบ่งปันเช่นเคยครับ คืนกำไรให้ เอฟ ซี กันนะครับผม พิมพ์สวยนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานครับ เอฟ ซี เป็นพระเนื้อละเอียดเนาะนะครับ เนื้อละเอียดนะครับ ตำละเอียด มวลสารละเอียด แกร่งดีครับ เนื้อแกร่ง แกร่งหนึกนุ่มนะครับอ่า นี่ครับ ค่อยๆชมครับผม พิมพ์สวยนะครับ ตรงนี้นะครับ ชมด้านข้างครับ ด้านข้างนี่ข้างสวยนะครับ เอฟ ซี เนื้อจัดดีครับ ด้านข้างครับผมอ่า ด้านหลังครับ นี่ฮะ พอเห็นมวลสารนะครับ เอฟ ซี เม็ดขาวเม็ดแดงนะครับ เม็ดดำพอเห็นนะครับ พอมีให้เห็น นี่ครับ คราบตรงนี้สวยดีนะครับ พระมีคราบอะไรคราบแป้งนะ มีคราบแป้งบางๆนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ฟอร์มสวยนะครับ พิมพ์ใหญ่ตรงนี้นะครับ เปิด หกพันห้าร้อย ครับผม พิมพ์สวยดีครับ หกพันห้าร้อย บาทครับผมนะครับ ใครชอบแคปหน้าจอและทักไลน์มานะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับ โอเคนะครับ มา มาถึงองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม นี่ ได้มาแบบนี้เลยสดๆร้อนๆนะครับ นี่ กลับถึงบ้านก็ทำคลิปไลฟ์ให้ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ นี่ครับ นี่ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับ มีคราบกรุหน่อยๆ มีคราบนะครับ นี่ฮะ เนื้อมันมากครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์จะตื้นๆนะฮะ แต่เนื้อมันมาก นี่ครับ เข้าตาใครลองดูนะครับ ดูให้เข้าตานะครับผม ดูให้ชอบนะครับ ราคาแบ่งปันครับผม เอฟ ซี นะครับ ราคาแบ่งปันกันเช่นเคยครับ นี่ฮะ ด้านข้างนะครับ เอากันแค่ชอบนะครับผมสมเด็จเอากันแค่ชอบนะครับ ราคาหลักพันนะครับนี่ฮะ ด้านข้าง อืม ชมด้านหลังครับผม ตรงนี้มีกระเทาะนิดหนึ่งนะครับ ตรงบิ่น ตรงมุมบนนี่ฮะ กระเทาะนิดหนึ่งครับ นะครับ เปิดนิดหนึ่ง เห็นเนื้อในสวยสวยดีนะครับ นิดเดียวครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ นี่ฮะ ด้านหลัง นี่ฮะ เนื้อจัดนะครับ เอฟ ซี เนื้อจัดดี พระเขาใส่ตลับไว้นะนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับผม นี่ เก่าปึ๊กเลยครับ เนื้อมันมากครับ นี่ฮะ ห้าพันห้าครับ เอฟ ซี นะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทครับผม ห้าพันห้าร้อย บาทครับ ราคาแบ่งปันครับแคปหน้าจอและทักมานะครับ ขอรูปเพิ่มเติมครับผม โอเคนะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับบางพรมนะครับ สภาพช้ำๆมีการใช้มานะครับแต่เนื้อมันมากนะครับ นี่ ฐานคู่ นี่ครับ เนื้อจัดนะครับ เอฟ ซี เนื้อจัดสภาพใช้ครับช้ำๆ โอ้แต่เนื้อนี่มันมากครับ เนื้อจัดได้ใจเลยนะครับ นี่ ตามภาพเลยครับ เอฟ ซี นะครับตามภาพที่เห็นเลยครับ อืม ตามภาพเลยครับไม่มีแต่งเติมนะครับผม อ่ะชมด้านข้างครับ นี่ตรงนี้บินเก่านะครับ องนี้ไม่แพงครับ เอฟ ซี นะครับ เอา สองพันห้าร้อย ครับนะครับ สองพันห้าร้อย ครับ พายยังน่ารักนะครับ ผ่านคู่ครับผม เก่าปึ๊กเลยครับ นี่ มันดี นี่ นี่ครับบินเก่า ชมไม่ชอบครับผมชมไม่ชอบก่อนนะ นะครับ เอฟ ซี ฐานคู่ครับสภาพนี้นะครับผมเอานะครับเอา สองพันห้าร้อย ครับผม สองพันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอและทักมานะครับ สองพันห้าร้อย โอเคนะครับ อ่า ง่ายๆสบายๆ อันนี้ปิดตาครับมันมากเลยครับเก่ารักเก่าไม่ทราบที่นะครับ ส่องให้ชมนะครับ ปิดตานี่ ดูนะครับ บึกเลยครับเก่ามากครับ เอฟ ซี นะครับ เจ้าของก็ไม่รู้ที่นะผมก็ไม่รู้ที่ซื้อด้วยความมัน ด้วยความเก่าต้องซื้อนะ แท้เก๊นี่ผมว่า เอฟ ซี เอาไปลุ้นเอานะครับ นี่เก่าแน่นอนครับดูนะลักย่นหมดแล้วครับ นี่ ลักเก่าที่บ้านเกิด ไม่ทราบที่นะครับไม่ทราบสำนักครับผม เอาว่าเก่านะครับ เก่าแน่นอนครับ ดูเอาครับผม ดูเอา นี่ เก่านะครับ ใครดูใช่นะครับดูดูดูที่ดูรู้ที่รู้ทางนะครับจัดไป นะครับเก่าแบบนี้ก็คงเล่นกันหลายตังค์นะครับถ้ารู้ที่นะนะครับ ต่ำๆก็ต้องมีหลักหมื่นนะนะครับ เอฟ ซี นะครับเก่าๆอย่างนี้นะยุคยุคสองสี่กว่าแน่นอน เอาไปลุ้นกันนะนะครับ เอฟ ซี เอาไม่แพงครับปิดตา อ่าสามพันห้าครับ เอฟ ซี นะครับเก่าปึ๊กเลยนะครับ ใครรู้จัดไปนะครับปิดตา เนื้อผงคุกลัก อ่า นี่เก่าปึ๊กแล้วครับ ครับ ปิดตาผงคุกลักครับ สามพันห้าร้อย ไม่ทราบสำนักครับ เอฟ ซี สามพันห้าร้อย บาทครับผม โอเคนะครับแคปหน้าจอแล้วทักมาครับผม ขอบคุณครับ อ่ะ อี พี นี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่มากมายนะครับประมาณนี้ใครชอบองค์ไหนยังไงแคปหน้าจอแล้วทักมาครับผม นะครับซื้อได้ซื้อนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ เอฟ ซี จากลากันไปก่อนครับไว้เจอกัน อี พี หน้าเนาะนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนกันตลอดนะครับ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ